いっしょにでかけましょう。
ออกไปด้วยกันเถอะ
いっしょに。
ด้วยกัน ร่วมกัน
いっしょに。出かけましょう。
ออกไปข้างนอกกันเถอะ คำกริยาดั้งเดิมคือ เดคะเกะรุ แปลว่า ออกไปข้างนอก หรือ ออกเดินทาง เมื่อนำมาผันเป็นรูป มาโช จะกลายเป็น เดคะเกะมาโช ซึ่งใช้ชักชวน
出かけましょう。いっしょにでかけましょう。
ออกไปด้วยกันเถอะ
いっしょにでかけましょう。